วางอ่ะ มันคือมันก๊อปวางเลยเพนอ่ะ
Command C Command V เนี่ย
เออเออโอ้โหไอเพนอย่างนั้นเลย
โอ้ยเหี้ย
มันเหมือนแผ่นเลย
อยากนอนดูดาวเลย ดาวแม่งหายไปหมด
ต้องให้เอ๋อมาอีกคนนึงนะ
เอ้ยเออเออเสียงก็ประมาณ
ไอไอพลอยอ่ะพลอยเอ๋ออ่ะ
มีเบียร์เนี่ยกัญชาใครมีกัญชาวะ
ถึงถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
เอออยู่
อย่าอย่าขนาดนั้นเลยเฮียเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่หัวล้อเอาแล้วนั่นน่ะเขาไม่เอาพี่แบงค์มาแล้ว
อืม
ซึมไปหมดเลยเออแบบ
อืม
เข้าแล้ว
พอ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 
ไปแช็กก่อนไหมไปแช็กก่อนไหม
ไม่มีแล้วหายไปแล้วอี
เอ๋อ
สุดแล้วสี่สี่เคยเรื่องเคยเฟื่องฟูยุค
ดีนะเฮียยังเหลือสี่ขวดสต็อกไว้ ที่ซื้อมาลังนึงอ่ะ โอ้โหเฮียกี่ลังวันนี้ห้าลังแล้วนะ
ห้าลังนี่หกสิบขวดเลยนะ
ห้าลังแล้วพี่
หกสิบขวดอะ
โห โหพี่อย่าง เราซื้อ ก็กินของผมอีกละ
กินตั้งแต่
เกือบสองลังแล้วอ่ะ
กินตั้งแต่ ผมกินได้กูทาสีแล้วอะ
นั่นน่ะเรื่อยๆอ่ะ
เออกิน
ปกติแซว
ห้าลังแล้ว
ตั้งแต่ดาวแล้วอะ
ยับเลยนะอันนี้ไม่แซวนะขอฟังนะ
แต่เราไม่ได้กินกัน
เออ
เรากินกันเยอะไง
แต่มันดีกินบรรยากาศนี้แม่ง
เป็นเป็น
เมา
ที่ไข ประตู ให้ฉัน
เพลงโคตรเพราะใครแม่งแต่งไม่รู้ ไม่ใช่ปามี่หรอก
เนี่ยกินทีละคนก็คนละ
ผมเคยเห็นพี่เล็กเอาไปเล่น
คนละหก
พี่ดี้พี่ดี้
เล็กก็มีส่วนร่วม
พี่ดี้
วิธีแต่งเพลงนี้เหรอ
พี่ดีแต่ง
ที่อยู่
เดา
เจ็ดเค
กูว่าพี่ดีว่ะ
นะอารมณ์เพลงแบบ
สามสามคนก็นึกแล้ว
พี่ดี้เขาชอบแต่งเพลงอย่างเงี้ย
เธอมันเป็นกุญแจมาไขประตูให้ใจฉัน
แต่งได้ยังไงวะ
ผมว่าถ้าเกิดถ้าเกิดคนอื่นร้องแม่ง
เปิดมันโอ้โหเฮีย
พี่ดี้นะเว้ยอย่างเงี้ย
กลืนเว้ย เหี้ยอินนี่แม่งแม่ง
ต้องคนนี้
แม่ง deep อะแม่งอินแม่งแบบ
เออ
อืม
พี่ดี้จะชอบแต่ง
แต่มันเรียบง่ายมากเลยนะ
แต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีแค่เสียงคนกับเสียงกีตาร์ที่อย่าง
เออเออ
ผมได้สัมผมสัมผัสพี่ดีแม่งแม่งเก่งจริงมากๆเลย
อื่น เก่งจริงเก่งจริง
นั่นในเปียโนนะผมฟังนะพี่ผมไปถ่ายเบื้องหลังของแกรมมี่ทั้งหมดอะ
อืม
แม่งเป็นโน
โอ้โหดอกดอกพอดอกสิงเข้ามานี่ขมคอเลยอะ
พี่ เฮีย เล่นเปียโนพี่เบิร์ด
เอาแล้วเรากินอะไรกันวะเมื่อกี้ตลอดที่เวลาที่ผ่านมา
สิงลีโอสิงลีโอ
โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลย
ห้าลังอันเนี้ย
แต่กูยังรู้สึกว่ากูยังโอเคเพราะว่า
หกสิบขวด
อากาศมันเย็น
ว่าห้าลังแล้ว
ได้
ไอ้เหี้ยก็ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะซื้อมาเรื่อยๆอ่ะ
หรือกินไปยันเช้าแล้วพรุ่งนี้เลย กินไปยันมันกลับอ่ะ
เพราะก็ซื้อในรถต้องสามลังแล้วอ่ะ
ไม่หลับไม่นอน
เอาเหรอ
เออ
นี่ก็มาเพิ่มลังกว่า
หนึ่ง
ก็ซื้อเรื่อยๆอ่ะ
แจ
เฮ้ยของของพี่อยู่กับ
เหมือนคนที่ใครไม่มึงเชื่อว่าท่อนเนี้ยพอถึงตอนเนี้ยกูเคยฟังครั้งสองครั้งครั้งที่สองที่สามมันกูร้องไห้เลย
ไปเดินย่ำไฟเลย
ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
กูฟังกูเคยกูเคยมี moment แบบซึมซึมกับเพลงเนี้ย
ก่อนเลยก่อนเอ้ยผมยังไม่ได้อยู่
เขียนดีนะ
เสียงมันแบบว่าเศร้านะแต่ว่าเพลงแม่ง
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง พี่หนึ่ง
ความกับความรู้สึกกูแม่งแบบรู้สึกว่า
ส่งแบงค์